เดี๋ยววันนี้เราจะมาปรับเปลี่ยนทีมรวมถึงแนะนำวิธีการเล่นสำหรับทางด้านของการเล่นของกายแท้นารีสมุทรหลงหลง เอส พี และการเล่นกระดูกขาฟิวชั่นของน้องตะกอนขาวนะครับ จะมีวิธีการเล่นแบบไหนให้รีด damage ออกมาได้ดี รีด damage ออกมาให้มันสุดๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันครับ Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามกับ ไอ ดี Servers นะครับ ขอบคุณน้อง เอฟ ซี คนนี้ที่ให้ ไอ ดี จารเนี่ยมาลองทำการรีวิวนะครับ โดยโดยที่ ไอ ดี เนี้ยจะเป็นหนึ่งใน ไอ ดี ที่จารลองปรับให้ในช่วงอ่า stream เนาะก็ ไอ ดี นี้เขาของเขาแน่นอยู่แล้วนะครับ เรียกว่าแน่นจัดๆนะแต่เลือกเพชรแล้วมากนะ กิจกรรมดูดิ เห็นปะแต่ละคนแต่ละคนน่ะต่อให้เป็น top top แค่ไหนครับ เจอกิจกรรมหลงหลงพร้อมกับกระดูก ลงอ่าที่เรียกว่ากระดูกฟิวชั่นของมาน้ำเนี่ยเข้าไปเนี่ยก็จนกันได้ทุกคนนะ หาแบบหาความรวยกันได้ยากมากช่วงนี้นะครับ ต่อไปก็คงต้องเก็บของออมริบรออ่ากิจกรรมอื่นๆนะครับ โดยในทีมเนี่ยเราก็จะเล่นเป็นทีม meta ที่จะเล่นไปในอ่าช่วงทำคลิปก่อนหน้านี้ก็คือทีมนี้เลย วิธีการเล่นเนี่ยมันจะไม่ได้แบบแตกต่างเล็กแบบเขาเรียกว่ามันไม่ได้แตกต่างออกไปมากสักเท่าไหร่จากเดิมนะครับ แต่ว่าจะมีวิธีการเปลี่ยนในการเล่น step ในการเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อให้เราใช้ความสามารถของตัวละครชิ้นนั้นได้ดีนะครับ กายแท้นารีสมุทรครับ กายแท้นารีสมุทรเนี่ยสามไฟลุงนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถเก็บ stack เพิ่มชั้นให้ได้ได้ถึง สาม ชั้นเลยนะครับทำให้ damage ที่เราเนี่ยทำได้เนี่ยมันเร็วแล้วก็ดีเพิ่มมากขึ้นรวมถึง stack ในการเล่นนะครับ จะทำให้หลังเปิดกายแท้ สถานะอัปเดต damage ใส่ศัตรูทั้งหมดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากๆสามไฟลุงนะ ก็เป็นมาตรฐานในการเล่นสำหรับตัวละครส่วนนารีเนี่ย ถ้ามันโดดอีกทีคงเป็นห้าไฟลุงไปเลยนะครับหลงหลง เอส พี ครับหลงหลง เอส พี เนี่ยมันจะทำให้เก็บทางด้านของ stack นะครับได้ดีแล้วก็ เสริมการเล่นได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่ทำให้การเก็บ stack ต่อชั้นทำให้ตัวละครที่เป็นสายปีกสายค้อนเนี่ยสร้างความเสียหายต่อชั้นเพิ่มขึ้นนะครับ สูงสุดตอนนี้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ โดดไปอีกทีคือสี่ไฟลุงที่ปลดแสนสี่นะครับ อันนี้เขายังปลดไม่ถึงเห็นปะนับปีรวมกันทุกแหวนเนี่ยได้แสนสอง ต้องนับไม่ได้แสนสี่ครับ จะทำให้เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สูงสุดห้าชั้นก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ แล้วก็เป็นส่วนของไฮไลท์ก็คือกระดูกขาทางด้านของมังกรขาวนะครับ กระดูกชิ้นนี้เนี่ยเป็นผลลัพธ์ที่จะเสริมให้กับทักษะวิญญาณที่สองสายหนึ่งคือทักษะในการ buff สั่นสนั่นสะเทือนนั่นเองนะครับ คือเวลาพกอันนี้ไปแล้วเนี่ย damage สุดท้ายจากสายโจมตีหมู่ของค้อนของเราจะเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกครั้งที่เราใช้ทักษะวิญญาณโจมตีเดี่ยวหนึ่งครั้ง เอฟเฟกต์ damage นี้จะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นอย่าใส่ทักษะที่โจมตีใส่ตัวละครศัตรูตัวเดียว เข้าไปในทีมเด็ดขาดนะครับนี่ทำให้เราจะจำเป็นต้องเปลี่ยนวงแหวนในการเล่นเปลี่ยนทีมในการปรับเปลี่ยนในการทำ stack เล็กๆน้อยๆสำหรับเวลาที่ใครมีขามังกรขาวนั่นเองนะครับ สี่ดาวเนี่ยทำให้เราลงมือทันทีนะครับพร้อมกับฟื้นฟูค่าปณิธานหรือค่าพลังใจนั่นเอง หลักๆแล้วเนี่ยสำหรับจานจันว่ามันมีแค่ประมาณนี้แหละแล้วก็ล่ามังกรหิน ทำ damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องหนึ่งการโจมตีนะครับอันนี้ถือว่าหลักๆคือหนึ่งดาวแดงก็เพียงพอสำหรับการเล่นละแรงเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ห้าดาวที่เป็นเสริมในการเล่นให้กับเราที่เราจำเป็นที่จะต้องต้องใช้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางหน้าของแหวนที่ใช้ในการใช้นะครับก็เป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง สองอันนี้จะไม่ได้เปิดแหวนแปดนะครับก็จะเป็นพยายามป่องเขียวแล้วก็สุนัขจิ้งจอกนะครับ status เนี่ยก็เป็น เอ ที เค นะครับเพราะว่าต้องการให้พลังโจมตีสูงสุดนั่นเอง ในส่วนของจิตขุมวิญญาณนะครับก็จะเป็นทางด้านของต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเป็นทางด้านของห้า turn ตัดไปเนี่ยทำความเสียหายเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับอีกแค่จุดเดียวเขาได้ไอ้นี่นะ ติดขั้นสิบนะอาจารย์บอกแล้วคุณสมบัติแหวนเพิ่มขึ้นเนี่ยโคตรอลังเลยนะครับ
要不要听听我的？
นารีสมุทรนะครับเป็นสอง หนึ่ง สอง หนึ่ง cri damage นะครับเป็นแหวนเนตรมายาแล้วก็ ทางด้านของงูนะครับต้นไม้นะจ๊ะแล้วก็ status อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของปล่อยสถานะควบคุมนะครับแล้วก็จะเป็นสี่ turn นะสำหรับในการใช้
还不向我服
ปีปิตง เอส พีนะครับแหวนเป็นสอง สอง สอง สองครับแหวนปีปิตงแหวนแรกต้องใช้เป็นสองห้ามใช้เป็นหนึ่งนะครับการใช้แหวนงูทักษะหนึ่งมันเป็นการโจมตีเดี่ยวมันจะทำให้ stack ของขาฟิวชั่น มังกรขาวเบาลงไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นใช้อันนี้ดีสุดนะครับอย่าไปใช้นั้นอันนี้เนี่ยมันจะตีเขาเรียกว่าตีแท็บเร่ง turn ให้เรานะครับอันนี้เนี่ยก็สี่ turn หรือความจริงเนี่ย การใช้ เริ่ม turn มาก็ได้นะเพราะว่าใช้สี่ turn มันอาจจะไปทับกับตัวของนารีสมุทรนะครับลองปรับเปลี่ยนกันได้แล้วก็ลดพลังวิญญาณหรือว่าถ้าจริงๆเนี่ยเราสามารถใช้ตีแถบล่นการกระทำเป้าหมายก็ได้นะเพราะว่าตอนเปิดเขตแดนเราใช้ได้นะครับการลดพลังวิญญาณเนี่ยปีปิตงไม่ค่อยได้มีโอกาสลดสักเท่าไหร่ถ้าเทียบเทียบกับตัวละครของน้องนะแต่ว่ามันจะสัมพันธ์กับตัวของกระดูกภายนอกนะครับแต่ว่าน้องเนี่ยลดพลังวิญญาณได้ไม่ค่อยเก่ง สำหรับจานนะจานว่าเอาเนี้ยเอาอันนี้ไปดีกว่าแต่ว่าเขาไม่มีแหวน ต่ำๆเลยมีแต่แหวนเต็มๆจานเลยไม่อยากจะแตะ นะครับโอเคก็ประมาณนี้ แล้วก็ทางด้านของม้าน้ำนะครับ
欢迎来到海马。
ม้าน้ำแหวนเป็นสอง สอง หนึ่ง หนึ่งนะครับก็แหวนเนี่ยจะแนะนำว่าม้าเนี่ยควรมีมากๆแล้วก็ออฟเนี่ยเป็น cri damage ไว้นะครับแต่ว่าอย่าลืมว่า cri damage อย่าสูงกว่านารีนะครับอย่าลืมเทียบกันด้วยนะว่าใครถือสัญลักษณ์อะไรอยู่นะครับเดี๋ยวจารย์จะไปลองเล่นในหลายๆ
永远保持对大海的敬畏。
รูปแบบดูนะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เป็นทางด้านของ เอ่อสอง turn ก็ได้หรือว่าปล่อยทักษะวิญญาณขณะตัวเองติด buff ก็ได้นะครับ ต่อมาหลงหลงนะครับหลงหลงแหวนหนึ่งล้วนนะครับอันนี้ก็เป็นแหวน buff ที่เอามาใช้ แล้วก็จิตเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของเร่งแท็กการกระทำนะครับแล้วก็จะเป็นปล่อยทักษะวิญญาณสี่ครั้งนะครับ
跟上我。
ส่วนว่ามังกรขาวก็จะเป็นหนึ่งล้วนเหมือนเดิมนะครับก็เป็นแหวน buff นกกระเรียนที่เอามาเสริมให้ แล้วก็จะเป็นทางด้านของใช้ turn สี่ turn นะครับหรือว่าอันจริงๆเนี่ยมันใช้ได้หลายรูปแบบแหละนะครับ อืมแล้วก็อันที่สองเนี่ย อัปเดตแถบกระทำฟื้นฟูหรือว่าสร้างความคืบหน้านะครับ หรือคืน buff อ่าหรือ buff ให้ฝ่ายตนเองก็ได้นะอันนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูว่าในรูปแบบจะเป็นอะไรกันบ้างนะครับโดยทุกคนเนี่ยจะถือสัญลักษณ์ทั้งหมดห้าตัวนะครับยกเว้นหลงหลงที่จะยังไม่ได้ถือสัญลักษณ์เหมือนเดิม ในตอนที่ถ้าสมมติว่าทำ damage เนี่ย damage มันดีกว่าเดิมแต่ด้วยซ้ำนะครับดูดิ สี่พัน กว่าล้านครับโดยการเล่นเพื่อดึงความสามารถแบบสูงสุดโดยที่ ขณะตอนนี้เนี่ยมันยังไม่เป็นแหวนแปดด้วยซ้ำนะครับเห็นไหมอันนี้จะให้ลองให้ดูก่อนนะครับนี่คือทีมที่เราจะเล่นในการเล่นนะครับเห็นปะนารีทำ damage ไปอันนี้ครับตัวนี้ นะครับ damage ทำนารีไปถึง หนึ่งพัน โอ้โหทะลุหลอดไปแล้วครับ ทะลุหลอดเลยอ่ะนี่คือการดึงศักยภาพแหวนแปดออกมาในการเล่นก็ไม่ใช่นะครับคือจริงๆอ่ะถ้าเราเล่นแหวนแปดมันยิ่งได้ damage ที่ดีกว่านี้แต่ว่าเวลาการเล่นแหวนแปดจานตอนนี้จานกำลังวิจัยอยู่นะครับเพื่อให้มันออกมาได้แบบ แบบดีที่สุดอะตอนนี้กำลังแบบหาทางวิจัยลองสลับลองอะไรเล่นอยู่นะครับเพราะว่าการเล่นกับแหวนแปดเนี่ยมันใช้คุณสมบัติหลายๆอย่างเพิ่มมากขึ้นรวมถึง trick ในการเล่นที่มันเปลี่ยนแปลงไปมากขึ้นนะครับแต่ถ้าแนะนำแหวนแปดให้จานเปิดนะคือถ้าเปิดหกปีแหวนแปดต้องเปิดมังกรขาวแหวนแปด ไม่งั้นมันจะไม่ไม่ work สูงสุดนะครับ มาตีกันครับ จานจะ buff หลงหลงก่อนนะครับหลงหลง
我便是世人恐惧的梦魇。
不于顽抗吧，
หลงหลงเสร็จปีปีตรง
圣主佑福。
ปีปีตรงเสร็จก็มาหกปีกนะครับให้ปีปีตรงเปิดเขตแดนไปเลย
我将赐予世间最深刻的痛苦。
เสร็จปั๊บปุ๊บหกปีก หกปีกที่ปกตินะครับเหมือนเดิมที่เราเคยเล่นและ step คล้ายๆเดิมนะครับ
洛风。
แล้วก็จิ้มมาที่นารีนะครับ นารีในรอบที่สองเนี่ยเขาจะใช้ skill ที่สองไปเองแล้วนะดังนั้นเราใช้ skill ที่สี่ไปเลยครับ
镇海神曲。
เฮ้ยอันนี้เราเรารีบใช้ไปหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ
欺骗我的话，
จิ้มที่นารี
我可是会很伤心的。
แล้วก็จิ้มที่มังกรขาวเหมือนเดิม
我将赐予世间最深刻的
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
圣主佑福。
痛苦。
白龙玄甲，
อ่ะเสร็จแล้วก็ไปที่เบิ้ลปีปิตงครับ
绿洛风。
ให้เบิ้ลปีปิตงเพื่อให้เขตแดนปีปิตงหมดเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าตอนนี้ stack turn ของตัวหกปีกพร้อมแล้วนะครับ
不于顽抗吧。
เราต้องทำการเบิ้ล
任何人
ให้ปีปิตงเขตแดนหมดไปเลยนะครับ
伤害我的小龙。
我便是世人恐惧的梦魇。
ส่วนเรื่องของการนับ turn นารีนะครับเราอาจจะต้องนับพลาดบ้างอาจจะอาจจะบางคนอาจจะแบบ
不于顽抗吧，
นับยากขึ้นเพราะว่า
圣主佑福。
เราเลือกที่จะทำแบบนี้มันจะมันจะนับยากมากขึ้นนะครับ โอเคเขตแดนหมดครับ
不要被我的笛音迷倒了哦！
หกปีเปิดเขตแดนเลย แล้วก็จิ้มไปที่นารีสมุทร
战胜自己，
นารีสมุทรนะครับ
做得到。
กดตีปกติเลยดีกว่าเพื่อความเขาเรียกว่า
用你真身，用你的身躯致祭献光明，不许
เพื่อความไม่พลาดให้นารีตีปกติ
不允
任何人
身躯，
ไปเลย
破坏。
小龙，
祭献光明，
跟我一起保护大家。
จริงๆเนี่ย ถ้านับจาก turn จริงๆนารีอาจจะยังไม่ไม่ถึง
这才是真实的我。
ไม่ถึงรอบนะครับต้อง
白夜熄光剑，
ต้องเบิ้ลไปสักหนึ่งรอบไม่งั้นเนตรมายาน่าจะยังไม่ครบ
残绝之刃。
不于顽抗吧，
โอเคเริ่มเบิ้ลไปแล้วอ่ะได้
圣主佑福。
หกปีมันกลับมาเร็วอยู่แล้วครับ นารีตีปกติสองครั้งครับ
战胜
ทีนี้เราต้องรีบเร่งทักษะ
白夜吸光剑，
ที่เป็น buff ของปีปีตงนะครับ เพราะว่าตอนนี้
不允许任何人将赐予世间最深刻。
buff ผีปีตงเนี่ย ยังไม่เต็มห้าห้าเลยตอนนี้เป็น สามสี่ อยู่เลยนะครับ
白龙玄甲。
การให้หกปีเนี่ยทำการ ตีไปเรื่อยๆนะครับ ตีตีทักษะหนึ่งไปทักษะหนึ่ง
战胜自己。白夜吸光剑，
ใช้เกรดเยอะอยู่แล้วนะครับ
用你的身躯
เหตุผลที่มาน้ำต้องเบิ้ลเอ้ยมาน้ำต้อง
祭献光明。
auto เพราะว่า มันจะเป็นเหตุผลนี้ครับโอเคนารีตีปกติครับ แล้วก็นารีทักษะหนึ่งครับ
绿，洛风。
โอเคเนตรมายาติดแล้วก็
我便是世人恐惧的梦魇，
auto ทุกคนไปเลยครับ auto ทุกคนไปเลย
真实的我。白夜吸光剑，裁决之刃。
อืม ทีนี้มันจะวัดผล damage ในตอนการเพิ่ม stack
炎龙体。
โอเค
人海碧波。
ต้องใช้เกจเยอะๆครับเพราะว่าตอนนี้
骗我的话，
buff ยังไม่เต็ม
战胜自己，
我可是会很伤心的。
buff ของหกปียังไม่เต็ม
白夜
ทีนี้เรายัดทุกอย่างให้หกปีกไปเลยนะครับยัดทุกอย่างให้หกปีกไปเลย
秩
คล้ายๆเดิมที่จานเคยเล่นแหละ
不允许任何人破坏。
แต่ว่าการดึงเนี่ยจานเลือกที่จะดึงหลงๆก่อน
这才是真实的我。
ดึงปีปีตรง
白夜吸光剑，
นะครับมันจะมีสองแบบแต่คิดว่าดึงแบบนี้น่าจะดีกว่าในเรื่องของ
裁决之刃。
damage สุดท้ายนะครับ
我将赐予世间最深刻的战胜自己，
เมื่อกี้เราได้สี่เลยนะสี่ห้าแปดใช่ไหม อ่าเราลองเล่นให้ดู
做得到。
แกะๆไปด้วยในตัวนะครับ นี่คือวิธีการเล่น
秩序，不允许任何人破坏。
ในกรณีที่มันมีของมาใหม่ มันมันต้องมีการแบบปรับเปลี่ยน rotate ของอะไรไปบ้างครับ เพราะว่า มันมันมันเปลี่ยนของเราจริงๆอะ
不于顽抗罢了。
เบิ้ลไปเลยครับ
胜
เราเบิ้ลให้เราดึงมังกรขาวมารอบนึง
白夜吸光剑，
ในช่วง stage เมื่อกี้ไปแล้วนะครับ ที่เหลือก็เป็นหน้าที่หกปีแหละที่เขาจะต้องทำหน้าที่ของเขานะครับ
这才是真实的我。用你的身躯
ติด cooldown อยู่ดี
祭献光明。白夜吸光剑，
ตอนนี้ต้องพยายามให้ตัวหกปีกได้เล่นมากที่สุดเท่าที่จะเล่นได้
战胜自己。我做得到，
พยายามให้แบบเล่นบ่อยที่สุด
不允许任何人破坏。
不要被我的笛音迷倒了哦。
ออกบ่อยที่สุด นะครับ
这才是真实的我。
อืมเห็น damage แล้วดิ
战胜自己，
ดู damage ที่มันออกมาสิ
我做用你的身躯
นี่คือ แหวนต้นไม้ยังไม่
祭献光明。
ยังไม่แตกด้วยเนี่ยใช่ไหมแต่แตกไปแล้ว เต็มดู
绝不允许任何人
มันจะแตกไปแล้วนะแหวนต้นไม้
伤害我的小龙。
这才是真实的我。
อือหือ
白夜
ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของตัว damage หลัก main หลักที่เราจะต้องทำการวน loop
不允许任何人破坏。
นะครับ แต่ว่าต้นไม้มันดึงไปแล้วล่ะ เนตรมายาหายไปละ ก็ทำเต็มที่เท่าที่จะทำได้ คือมันดึงได้แค่รอบเดียวจันว่ามันก็
这才是真实的我。
มันก็เต็ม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 ที่ของมันแล้วอะนะครับ ดึงแล้วดึงแค่รอบเดียวอะ
战胜自己，
จะดึงให้มันเป็นสามรอบจันคิดว่ามันเป็นไปได้ยากมากๆนะในการวนน
用你的身躯祭献光明，才是真实的我。
ับจำนวน turn วนแล้ววนอะ อืมดึงรอบเดียวจันว่าเต็มที่สูงสุดของเขาละ
战胜自己，我做得到，
นะครับ ก็ประมาณนี้นะในการเล่นกับแหวนที่เป็นอ่าขารวมถึงการปรับเปลี่ยนแหวนของปีปีตรงที่เป็นเขตแดนนะครับ
不允许任何人破坏。这才是真实的我。战胜自己，
ให้เขตแดนเขาหมดรอบประมาณนั้นกำลังสวยมากๆนะคือรอบเมื่อกี้นี่ perfect perfecto มากๆนะครับ
用你的身躯祭献光明。
อ่าทีนี้
这才是真实的我。
หนึ่งสี่หนึ่ง เหมือนจะเท่ากับ
战胜自己，
ที่ที่น้องเขาลองเล่นไว้แล้วนะ
做裁决之刃。
หนึ่งสี่หนึ่งนะครับ แต่ว่าเราน่าจะ ยังเหลือรอบอยู่เล็กนิดนึง
我便是世人恐惧的梦魇。
หนึ่งสี่หก ประมาณนี้ damage ประมาณหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่ห้าประมาณนี้ครับ
这才是真实的我。
ถ้าแบบ
秩序
full จริงๆ
不允许任何人破坏。
不于顽抗罢了。
อ่าตีอีกรอบหนึ่งไม่ทันนะครับหนึ่งสี่หกนะครับ อืม นะนะครับ damage ขึ้นจากเดิมมาจากหนึ่งสี่เมื่อกี้หนึ่งสี่หนึ่งที่เขาตีไว้จารเป็นหนึ่งสี่หกจริงๆถ้าสมมุติว่า อืมจารคิดว่าไม่น่าไม่น่าจะเหลือรอบอะไรที่เราสามารถไปทดเทชดแทนทดเทยละชดเชยได้แล้วล่ะครับ อืมดูจากวน loop รอบจารคิดว่าเมื่อกี้ perfect ที่สุดละนะครับ damage เนี่ยดูนารีทำไปครับ หนึ่งศูนย์เก้านะครับหกปีทำไปสามหกสี่ นะครับ หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าสิบห้า damage สามร้อยหกสิบสี่สำหรับตัวหกปีกโคตรของโคตรแรงครับนี่คือ ดีกว่าการเล่นแบบ ไอ้นั่นนะทำให้อ่าเขาเรียกว่าขาหกขาของมังกรขาวมันทำงานได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วก็ จริงๆว่า combo นี้เนี่ยถ้าไม่มีฟิวชั่นของมาน้ำเล่นค่อนข้างยากแล้วก็ถ้ามาน้ำไม่มีเซตเบิลจะเล่นยากเพราะว่ามันจะดึงทุกอย่างช้าแบบนี้คือ perfect โตมากๆนะครับ อ่ะมาตองตีสายค้อนกันบ้างครับ combo เดิมเหมือนเดิมเลยนะครับ
我将赐予世间最深刻的痛苦。
ปั๊บปุ๊บ ปั๊บปุ๊บนี่เรียงไปเลยครับเห็นไหมเราถ้าเราเรียง speed ไว้มันจะเป็นในรูปแบบนี้ แล้วก็ ปึ๊บจิ้มนารี นารีใช้ทักษะหนึ่งไปก่อน
小龙，跟我一起保护大家。
นะครับ จิ้มตัวกลางไปก็ได้นะปึ๊บ
玄海碧波。
我便是世人恐惧的
อ่าเห็นไหมครับ
骗我
ก็
梦魇。
的话，
ปึ๊บเสร็จ
我可是会很伤心的。
ก็เหมือนเดิมครับมาน้ำดึงนะครับแล้วก็ดึงมังกรขาวจะสังเกตว่าคอมที่เราเล่นมันจะเหมือนเดิมที่เหลือเราจะเบิ้ลให้กับตัวปีปีตงนะครับ
小龙，跟我一起保护大家。
ดึงเบิ้ลให้กับตัวปีปีตงไปเลย
欺骗我的话，
ทีนี้นารีเนี่ยก็กด
我可是会很伤心的。
กดหนึ่งแล้วก็กดสี่แล้วก็กดหนึ่งแล้วก็กดทีปกติ อ่ะไม่งงเนาะ ทีนี้มันจะเริ่มนับ turn แต่ว่าจริงๆอ่ะเราไม่ต้องนับก็ได้ถ้าเล่นในแบบ comp ที่จารเล่นอยู่
永恒之窗。
ก็คือ เราเราจะชินอ่ะเราจะชินว่าประมาณ turn เนี้ยนารีมันต้อง
伤害我的小龙！
นารีมันต้องหมดแล้วแน่นอนอ่ะเขาเขาใจ feel ป่ะ เราจะรู้สึกว่าแบบ เออเนี่ยตอนเนี้ยนารีหมดแล้วหมดแล้วแน่ๆ ด้วยความที่แบบ มันมันมันเล่นจนชินนะครับใช้คำว่าเล่นจนชิน
这才是真实的我。
พอเล่นไปชินปุ๊บเราจะรู้เลยว่าอ๋อ turn เนี้ยนารีหมดละ
是真身，
นารีหมดละแต่เพื่อความแน่ใจก็ตีปกติเฉยๆพอ
绝之刃，用你的身躯人破坏，祭献光明。
หกปีกเก็บ stack นารีให้ได้ครับ ยิ่งมีกายแท้มันยิ่งเร็วขึ้น
白夜吸光剑，
อ่านะครับ
战胜自己，
เราจะรู้สึกว่าชินอะชินว่าแบบเอ้ยเนี่ยประมาณนี้แหละ
裁决之刃。
ไงก็ตอนนี้แหละนะครับแต่ว่าด้วยความเพื่อความชัวร์เราจะเบิ้ลนารีไปก่อน ตีปกติสองครั้ง แล้วก็หกปีกแล้วก็นารี
绝不允许任何人
นารีตีปกติหนึ่งครั้งแล้วก็ทักษะ
伤害我的小龙。
我将赐予世间最深刻的痛苦。白夜吸光剑，
วิญญาณที่หนึ่ง ที่เหลือก็คอมเดิมเหมือนเดิม ในขณะนี้เราก็ใช้ทักษะวิญญาณที่หนึ่งของตัวหกปีก
战胜自己，用你的身躯
เอส พี ใช้เกตไปเรื่อยเพื่อเก็บเก็บ stack ให้กับตัว
祭献光明。
ปีปิตงได้เร็วที่สุด
白夜。
吸光剑，
นะครับ
这才是真实的我。
เนี่ย อ่าดูดีๆนะครับ
秩序
ใน turn เนี่ย turn หน้าเนี่ยมังกรเอ้ยมาน้ำสมุทรจะดึงดึงเสร็จปุ๊บดึงนารีครับ
不允许任何人破坏。
不于顽抗吧。
นารีตีปกติหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ทักษะวิญญาณที่หนึ่งครับ
不要被我的鼻音迷倒了哦。
โบะโบะครับเนี่ย ไม่ขึ้นเนตรมายาด้วย นี่เราพลาดเหรอ
战胜自己，
<laughs> มันนับ turn พลาดเหรอ
这才是真实的我。裁决之刃，
สงสัยนับ turn พลาดไปเพราะว่าเราไม่ได้กดเบิ้ลให้นารีไปรอบนึงเหรอ
白夜吸光剑，这才是真实的我。
เป็นไงล่ะ คนเรามันก็หลุดกันได้
用你的身躯祭献光明。
แล้วกว่าจะดึงกลับมาได้แต่ว่าเลือดมันเหลือเยอะครับแต่ก็ว่าเลือดมันเหลือเยอะก็ไปสงสัยตัวเองดึงดึงเบอร์ไป
裁决之刃，
玄海碧波，
永恒之窗。白夜吸光剑，这才是真实的我。
<laughs> คนเรามันก็พลาดกันได้นะครับแต่ว่าหกปีกจัน
不允许任何人破坏。
จันไม่ค่อยได้ตีสายค้อนนะจันว่าสายค้อนอาจจะมีอะไรบางอย่างที่
圣主佑福。
มันเล่นงานเราอะตีปกติหนึ่งครั้ง สับอีกหนึ่ง
洛风，
อ่าติดละอ๋อเราขาดเบิ้ลไปรอบนึงครับ
跟我一起保护大家。
ขาดเบิ้ลไปรอบนึง
白夜吸光剑，
แต่ว่ายังเหลือ turn อยู่ครับไม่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 ได้เป็นปัญหาขนาดนั้น
这才是真实的我。
ยังเหลือ turn อยู่
裁决之刃，战胜自己。
อืม damage เลยช้าลงเลยนิดนึง
白夜吸光剑，
ปกติแล้วนารี
用你的身躯
นารีมันจะมีความสามารถในการที่เขาเรียกว่าเบิ้ล
祭献光明。
turn ตัวเองหนึ่งรอบเวลาที่เราดึงหนึ่งรอบ
真实的我。白夜吸光剑，
แต่คิดว่าน่าจะมีจุดที่หลุดเมื่อกี้นะครับเกิดขึ้นได้ครับลองเล่นไปแล้วมันจะมีจังหวะบางบางจังหวะที่มันอาจจะแบบบางคนอาจแบบเอ้ย
秩序不允许任何人破坏。世间最深刻的痛苦。
อยู่ๆ buff รอบนี้ผม
不于顽抗吧，
ปกติผมไม่หลุดนะ ทำไมรอบนี้ผมหลุดอะไรครับมัน
圣主佑福。
战胜自己，
มันมันมันมีอ่ะมันมีแล้วเกิดขึ้นได้อ่ะในจังหวะแบบ
我做这才是真实的我。
จังหวะหลุดมันก็มี
用你的身躯祭献光明。
ลองดูว่า damage จะได้ดีกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ
战胜自己，
แต่บางครั้งที่เราพลาดเราหลุด
我做裁决之刃。
มันกลับมันกลับทำให้เรา damage ได้ดีกว่าเดิมอ่ะทุกคนเลยสังเกตปะ
伤害我的小龙！
เออแบบว่าอยู่ๆแบบอะไรวะแบบอยู่
不要被我的鼻音迷倒了哦。
白夜吸光剑，
ๆอยู่ๆแบบ ทุกอย่างมัน peak ดีขึ้นซะงั้น
这才是真实的我。秩序
อืม
不允许任何人破坏。
แต่รอบนี้ทันอยู่แล้วครับทันอยู่แล้วครับเหลือ
白夜吸光剑，
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทันอยู่แล้วครับ
战胜自己，
มาน้ำมาน้ำรอบนี้ไม่ได้ดึงด้วยครับ
裁决之刃。
欺骗我的话，
เห็นปะนารีมาแล้ว
我可是会很
จริงๆตอนนี้ก็ได้นะ
白夜
伤心
เพราะ
吸光剑，
的。
ว่า buff เราแน่นกว่าเต็มกว่าเปิดตอนก่อนหน้านี้อาจจะไม่ดีเท่านี้ก็ได้ครับ
这才是真实的我。用你的身躯
ห้าห้าเจ็ด
祭献光明。
玄海碧波，
ที่เหลือก็หกปีกทำหน้าที่ของเขาไปนะครับโคตรชอบเลยทีมหกปีกอ่ะ
不于顽抗吧，圣主佑福。
มันมันง่ายครับ
白夜吸光剑，
มันง่ายแล้วมันก็ damage มันดี
这才是真实的我。
อืม
秩序
เป็นไงล่ะ
不允许任何人战胜自己。
มันดูเหมือนแป๊กแต่ดีกว่าเดิมอ่ะ เออเพราะว่ามาเก็บในตอนหลังมันก็ดีกว่าตรงที่
这才是真实的我。
buff เต็ม buff แน่นกว่า
裁决之刃，
อืมนับ turn พลาดไปบ้างอ๋อลืมไปว่าเราไม่ได้เบิ้ลนารีรอบนึงตอนแรก
我便是世人恐惧的梦魇。
นี่ก็เลยพลาด
伤害我的小龙，战胜自己，
เขิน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 แต่ damage ดีกว่าเดิม
白夜吸光剑，
ห้าเก้าเจ็ดครับ
秩序
ห้าเก้าเจ็ดเหมือนจะดีกว่าเดิมนะครับ
不允许任何人破坏。
เหมือนจะดีกว่า stack รอบแรก อ่าดีกว่าเดิมครับห้าเก้าเจ็ด หนึ่งสี่หกตอนแรกเขาทำว่าสี่กว่าๆนะครับอันนี้ได้ห้าเก้าเจ็ดแรงขึ้นจากเดิมมาประมาณ หนึ่งกว่าๆห้าเก้าเจ็ด สี่ สี่ สี่อะไรสักอย่างนะอาจารย์จำไม่ได้ นะครับนี่ damage โคตรจ้าบ
Stella Gold Plus เพจรับเติมเกมที่ครอบคลุมเกมมากที่สุด เติมถูกที่สุด รับประกันไม่มี refund แน่นอน หากคิดจะเติมเกมนึกถึง Stella Gold Plus ลิงก์อยู่ใต้ description
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับทีมหกปีกที่มีการปรับเปลี่ยนแหวนของทางด้านปีปีตงรวมถึงการเล่นกับกายแท้หลงหลงแล้วก็นาริจะสังเกตว่า มันจะไม่ได้ยากอย่างที่แบบหลายๆคนคิด combo มันคล้ายๆเดิมนะครับคล้ายๆเดิมเลยไม่ได้แบบแตกต่างหรือว่ายากจากเดิมเลยนะอาจารย์อยากทำคลิปให้มันสั้นๆและทุกคนเนี่ยกระชับและจับใจความได้ค่อนข้างง่ายนะครับนี่คือการเป็นการรีด damage แบบดีมากๆของตัวน้องนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าเห็นป่ะว่าการ buff อ่ะอาจารย์เล่นรอบแรกจารย์ buff เลือก buff หลงหลงก่อนเอ้ยเลือก buff ปีปีตรงก่อนแล้วมาหลงหลงแต่ว่าหลงหลงทักษะหนึ่งมันทำให้ดึงและปีปีตรงที่ถูกดึงไว้แล้วมันกระเด็นไปไกลทำให้เห็นว่าการ buff แต่ละจุดเนี่ยมันมีข้อสำคัญมากๆ การ buff แบบเปลี่ยนไปอันนึงเปลี่ยนไปอันนิดนึงหรือว่าการ buff ตัวนั้นก่อนอันนี้ก่อนมันมีผลหมดเลยอ่ะมันมีผลมากๆเลยครับว่าเรียงลำดับการ buff ก่อน buff หลังอะไรยังไงก็ลองไปดูคลิปของอาจารย์แล้วก็ลอง stop stop slow slow ดูหน่อยละกันอาจารย์ก็อธิบายไว้ในการ buff ไปแล้วแล้วก็เล่นการเล่นไปแล้วนะครับจะสังเกตว่าอย่างที่บอกไปมันมีผลหมดเลยนะทำให้เราแรงขึ้นเนี่ยการ buff ผิดเพียงแค่ครั้งเดียวเบิ้ลผิดเพียงแค่ตัวเดียวมันทำให้ damage ที่เราทำออกมาหายไปเยอะมากๆหายไปหมดเลยก็ได้ นะครับนี่คือการที่จะลองทำให้ดูว่ามันมีทั้งจุดจุดที่เป็นจุดหลักจุดด้อยอะไรยังไงต่างๆก็ลองไปฝึกไปลองปรับทีมของตัวเองกันดูนะครับ Good luck have fun นะครับขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ ไอ ดี ของน้องเซอร์เวสจริงๆนะครับที่ให้จานได้มาเล่นฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus นะครับสปอนเซอร์ของทางช่องเราเสมอมาเติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ